สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปักคุงนะครับ อยู่กันในเกม FCMOBILE กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็ มา อัปเดต ประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด ใช่หรือเปล่า ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ก็เราจะทำเราจะมาเจอกันทุกๆพฤหัสนะ ก็จะมีการคลิปมาอัปเดตนะครับว่า วันพุธทุกวันพฤหัสมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ มา วันนี้ก็ล็อกอินประจำวันนะครับ อะไรเนี่ยสุขสันต์วันไก่งวง กุ๊กกุ๊กกุ๊ก <laughs> อะไรวะนะ สุขสันต์วันไก่งวงนะครับ ก็น่าจะ น่าจะเป็นเอ่อคริสต์มาสนะครับ ใกล้ใกล้ถึงแล้วนะครับคริสต์มาส ไก่งวงนะของชาว ไอ ชาวคริสต์นะครับเอ้ยไม่ใช่ของของต่างประเทศก็แล้วกันเนาะเขาก็จะมีเทศกาลการกินไก่งวงกันนะครับ ของแต่ละบ้าน เนาะมาโบนัส top up นะครับ คืออะไร อืม อาจจะเป็นการเติมไหม เฮ้ย เติมหนึ่งเหรียญได้ขนาดนี้นะห้าร้อยเพชรร้อยห้าสิบเหรียญตามนี้นะครับ ร้อยห้าสิบเหรียญก็ได้ห้าร้อยเพชร แล้วก็การ์ดเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยขายไม่ได้นะครับ เติมสี่ร้อยห้าสิบก็จะ ได้ห้าร้อยเพชรห้าแสนแล้วก็เก้าสิบแปดร้อยห้า ไม่ผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้หรือเปล่านะนี่ปลดล็อกรางวัลโบนัสเมื่อคุณซื้อแต้มต้องซื้อใช่ไหมซื้อแล้วไม่รู้ว่าต้องใช้หรือเปล่านี่ผมไม่ไม่แน่ใจจริงๆนะครับหรือแค่ซื้อแล้วก็ได้เลยนะครับ ไปจนถึงห้าพันเพชรอ่าห้าพัน เอฟ ซี นะครับแต่การขายไม่ได้ก็ส่วนใหญ่เป็นการขายไม่ได้นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค มาที่หน้าหลักครับไปดูที่ไฮไลท์ก่อนเลยวันนี้มีอะไรบ้างนะ top นักเตะ Star Pass เหมือนเดิมนะก็อาจจะไม่มีอะไรเข้ามาใหม่มากมาย อาจจะมีเป็นพวก นักเตะเข้ามาใหม่ครับเป็นบัลลงดอร์นะครับเพื่อนๆไปดูที่ร้านค้าก่อนเลยครับ ร้านค้าวันนี้ มีอะไรมาใหม่ไหม อ๋อนี่นี่นี่ สามหมื่น มีโรนัลดินโญ่เบลลิงแฮมว่ะเฮ้ยบลองร้อยห้ามาว่ะ แต้ม Black Friday เอามาจากไหนเนี่ย Black Friday นะครับ ไม่รู้เอามาจากไหนเหมือนกันนะ Black Friday นะ อาจจะทำภารกิจไหนสักภารกิจหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูที่แลกเปลี่ยนแล้วกัน แต้ม Black Friday มาหรือยัง อันนี้ก็อย่าลืมมาแลกกันนะครับ ทุกวันพฤหัสเขาจะ รีเซ็ตให้เรานะ นี่ ถ้าเราซื้อปั๊บ มันก็จะ cooldown นะครับ อีกเจ็ดวันมาเจอกันใหม่นะ อืม ไอเทมก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็ไอ สโมสรนะครับ การ์ดสโมสรฟรีที่เขาให้เอา ที่เขาแจกฟรีก็คือเขาเอาออกไปแล้วนะ อ่า นี่เป็นโรดี้นะครับ โรดี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ย ร้อยหนึ่งนะครับโรดี้ร้อยหนึ่งนะ แจกฟรีอ่าแลกเปลี่ยนเอานะครับ ไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ใช้เก้าสิบเก้าสองตัว แต่ก็ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้นักเตะไม่แพงแล้วนะ ไปหาซื้อกันได้นะครับแต่ โอ วี อาร์ ร้อยนี่น่าจะใช้ ใช้แพงนิดนึงนะ แต่ก็ไม่น่าจะหมดเยอะหรอกนะครับแต่ถามว่าน่าซื้อมาเล่นไหมก็โอเคอยู่นะ status แต่เกมรับน้อยไปนิดนึง นะครับ แต่ก็พอไหว เล่นได้นะค่าสายฟรีหรือหรือเป็นแบบแฟนแมนซิตี้อยากเอาไปเก็บเป็นตัว Limited Edition ก็เอาไปเก็บได้ครับ เพราะว่าตัวพวกนี้อาจจะไม่มีขายแล้ว นะครับสำหรับโรดี้ นะไม่ใช่ไม่มีขายสิอาจจะไม่มีมาให้แลกอย่างนี้อีกแล้วนะครับ ใครที่เป็นสายสะสมนักเตะ limited อะไรไว้ก็เอาไปแลกเอาอะไรวะเนี่ยแลกเปลี่ยนประจำวัน อืม แอล ดับเบิลยู ใครวะ คีเวล โอ้เจ็ดล้านเจ็ดล้านก็ได้ของขนาดนี้เหรอ โอเค อันนี้ก็ นี่นะ รีทุกวันพฤหัสนะครับ
Five minutes later.
โอเค ก็มาแลกไปนะครับ มีมัชเชลโนตัวนี้สิบสองตัวแล้วผมไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกันนะ แต้มต่อเวลาพิเศษก็เหมือนเดิมนะครับ เก้าสิบเก้านะ ผมมีมาไทเดลิกอยู่ แลกเลยไหม มันไม่มีสองพันแล้วอ่ะนะครับ แต้มต่อเวลาพิเศษ เทไม่มี สองพันอ่ะ อยากให้เอากลับมาอีกอ่ะ <laughs> รู้สึกว่า รู้สึกว่าดีมากเลยนะโอเค เดี๋ยวไปดู อันใหม่ครับ มีอะไรบ้างนี่ มี daily อะไร daily Icon of Choice ใหม่เหรอ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ไปดูโหมด challenge ก่อนนะครับ โหมด challenge ก็ยังมีนะ Challenge Black Friday นะครับ อันนี้ก็มาใหม่นะเพื่อนๆ นี่ Challenge Black Friday นะครับ แจกเยอะอยู่นะสำหรับสัปดาห์นี้ สามพัน สามพันมัชเชโนสองตัวนะครับ แล้วก็เป็นเงินอีกหกล้าน นะครับ Challenge Black Friday ก็เข้ามาทำได้นะครับ มีอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ที่เข้ามาในวันนี้นะ อ่า นี่ก็เป็นบทหลักนะครับ อันนี้อะไร แสดง Black อะไรสักอย่างหนึ่ง อ้าวเขาให้บังคับไปที่ร้านค้า อ่านเลย อ๋อ โอเค เข้าใจละ
Okay.
พอเรา ตอนแรกนะ เราต้องมากดตรงนี้นะครับ เนี่ยไอ้กดกด ตรงไอ้บาเลซี่เนี่ยแหละ ตอนแรกมันจะไม่มีอะไรเลย แล้วก็กดให้มันเต็มช่องบาเลซี่ขึ้นมาปั๊บ ตรงนี้มันก็จะแสดงเนี่ย เนี่ยตรง black red แล้วก็เบอร์หกใช่ไหมกดอ่านเลยครับ อ๋อ นี่หัวใจเบอร์หกเห็นไหม วิธีการทำก็คือเนี่ยแหละ อาจจะทำอันนี้ให้หมดเนาะทำภารกิจให้หมด ทำหมดปั๊บ เราก็จะได้ reward อันนี้นะครับ ซึ่งผมผมคาดคะเนนะ น่าจะมีให้ทำทุกวันหรือเปล่า นี่ไง refresh ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแสดงว่า ในหนึ่งวันนะเพื่อนๆต้องเข้ามาเก็บนะ วันนี้ก็ได้เป็นหัวใจเบอร์หกไปนะครับ ถ้าทำเสร็จปั๊บ อันนี้ก็จะรีในวันพรุ่งนี้นะ ก็ค่อยมาทำใหม่นะครับครับแบบดูไอคอนหน่อยเขาว่าไอคอนมาใหม่ อ๋อ แล้วก็บอลลงดอ นะครับเพื่อนๆบอลลงดอรู้สึกว่าสัปดาห์ที่สองจะมาแล้วนะครับ ในสัปดาห์ที่สองนะ เป็นมาโก้ฟันบัตเต้นนะครับ ฟันบัตเต้นคู่กับไอโรเบโตบักโจนะ ถ้าให้เลือกสองตัวนี้ <laughs> ผมว่าก็ต้องเลือกเป็นบักโจนะ เพราะว่าบัตเต้นมันสามดาวด้วยนะครับ ไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่นะ สัปดาห์แรกก็น่าจะจอร์ดเบสแหละ ถ้าเลือกไปเล่นนะ แต่ถ้าเอาไปแลกเปลี่ยนก็ตัวไหนก็ได้นะครับ อันนี้สัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่หนึ่งผมยังทำไม่เสร็จเลยอ่ะ <laughs> นี่สัปดาห์ที่สองก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะมีปลดล็อกปลดล็อกไปของแต่ละวันนะ โอ้อันนี้เป็น เคนนี่ดากิตนะครับ เคนนี่ดากิต โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด นะ ก็เอาไปแลกแต้มเหมือนเดิม <laughs> จะไปตีเล่นก็กระไรอยู่นะครับ ไม่ค่อยเก่งอ่ะ เป็นบูตากินโยนะครับ สามดาว นะครับ แต่ก็ของฟรีก็เยอะนะ เอาไปแลกแต้มครับเพื่อนๆเอาไปแลกแต้มเนาะ กดเริ่มบรรลุงดอ โอเค นี่ก็จะเป็นทำทุกๆวันนะครับ อันนี้ก็ head to head นะ head to head ชนะได้สิบสองพลังงาน แพ้ได้แค่พันเหรียญ <laughs> เสมอได้หกพลังงานนะครับ พลังงานคืออะไร พลังงานคือไอ้พวกนี้นะมั้ง ไอ้บลงดอสี มันเอามาทำอะไรได้วะ อาจจะเอาไปแลก เอาไปแลกนะครับ เอาไปแลกตรงรางวัลนะเพื่อนๆ นี่รางวัลนี้รางวัลนี้ นี่มาแลก สัปดาห์ที่หนึ่งกับจอร์จเบสกับ ไอ้มูลเลอร์นะแกลดมูลเลอร์ นะครับ ส่วนรางวัลทางขวามือนี่มันจะเปิดก็ต่อเมื่อเราใช้ ใช้รางวัลไอ้ใช้ตั๋วบัลลงดอร์เนี่ยเนี่ยตั๋วโหวตบัลลงดอร์นะครับ ครบ สามพัน ก็จะได้อันแรก นะ ครบ เจ็ดพัน อันสองก็จะเปิด อันนี้คือเขาให้ฟรีนะ ใช้ถามว่าเราใช้ไงเราก็ใช้มาซื้อพวกนี้แหละ หรือว่าใช้เป็นซื้อนักเตะก็ได้นะนี่ซื้อพวกจอร์จเบสซื้ออะไรนะครับ ครับ นี่สัปดาห์ที่สองนะครับ ซี อาร์ นี่ฮะเป็นโรนัลโดร่าง แอล ดับเบิลยู อ่ะเฮ้ย
Wow.
เฮ้ยเฟี้ยว แอล ดับเบิลยู อ่ะ โรนัลโดเกิดใหม่นะผมบอกเลย แอล ดับเบิลยู อ่ะ จากที่สับไม่พุ่งผมบอกเลยว่าของจริงนะครับ ไม่อยากคิดเรื่องราคาเลยว่ะ สี่พันล้าน <laughs> อะไรวะน่ะ โด แอล ดับเบิลยู อ่ะเฮ้ย โอ้จะเป็นผมบอกเลยว่า เข้ามาเป็นโนหนึ่งได้เลยนะตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู อ่ะเอาจริงๆนะ
Nice.
ตำแหน่งรองเขาเป็น เอส ที ครับ ผมบอกเลยว่าโดเข้ามาเป็นโนหนึ่งได้เลยในตำแหน่งกองหน้าได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร ปกติโรนลโดมันจะสับช้าครับ แต่ทีเนี้ยเรา มันมีร่างนี้เข้ามาแล้วนะครับ เราอัพเลี้ยงบอลได้ ซึ่งเลี้ยงบอลมันสำคัญยังไง มันก็จะทำให้นักเตะเราสับขาได้พุ่งมากขึ้นนะครับ ครบเครื่องเลยปีนี้นะครับ ความเร็ว speed ต้นมาหมดเลยการจบสกอร์ลูกกลางอากาศรวมถึงพลังแฝงเขาที่ค่อนข้างจะโอเวอร์นะครับ หืมอยากไปเปิดไปเปิดให้ได้เลยอะโดอะเขาขายไม่ได้เอามาเล่นก็ได้นะ ส่วนตัวที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็โอ้โหสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ผมมองว่านักเตะน่าเล่นเยอะมากๆนะครับถ้าเทียบกับสัปดาห์แรกนะ เพราะว่าสัปดาห์แรกมีแต่ตัวเล็กๆนะครับ กองหน้าไม่มีตัวอะไรน่าเล่นเลย สัปดาห์แรกมีตัวที่น่าเล่นนะมีฟันไดมีกุลิตนะฮะโมเซลล่าเนี่ยพอไหวเจอราร์ดเนี่ยพอไหวเจ้ากันเซโลพวกเนี้ยอลิซอนที่เหลือก็งั้นๆอ่ะเฮลิคงเฮลิเคนนะครับไม่ค่อยเก่ง ส่วนใหญ่ตัวพวกนี้จะไปเก่งใน Manager นะครับแต่สัปดาห์นี้ผมบอกเลยว่าตลาดแตกครับสำหรับตลาดคนเล่น Head to Head นะทั้งแพทริกวีเอร่าบัตเทนนะครับเอาไปวัดค่ากับตัวเก่าก็ได้นะ นี่นะครับบัตเทนร้อยสิบสามนะครับความเร็ว โอ้โหบัตเทนก็เป็นหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในตอนนี้นะ ในโหมด Head to Head นะครับสองเท้าแข็งแกร่งด้วยนะครับ ปีนี้เป็นปีที่แข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็ speed เขาเยอะมาก เพิ่มเยอะมาจากเดิมนะครับ เป็นสิบหน่วยอ่ะผมบอกเลยว่า ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วนะครับสำหรับกองหน้านะบัตเทนนะครับให้เป็นโนหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เอายืนคู่กับโรนัลโดผมบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะเดือดนะครับอารันเชเลอร์สี่ดาวไหมปีนี้สามดาวก็เหมือนเดิมอะ <laughs> ไม่น่าเล่นนะครับอารันเชเลอร์นะเวสลีย์ชไนเดอร์ก็ถ้าใครชอบตัวเก่านะ ตัวร้อยหนึ่งนะครับ ก็ขยับมาร้อยสี่ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับเวสลีย์ชไนเดอร์นะมาเว้ย โอ้โรดี้หล่อสุดแล้วในนี้ <laughs> โหความเร็ว เก้าสิบแปด ซี ดี เอ็ม โนหนึ่งแล้วนะฮะตัวนี้ <laughs> คือคือสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ตัวค่อนข้างน่าเล่นเยอะมาก ๆ เลยนะครับสำหรับบัลลงดอร์ใหม่เข้ามานะ เนี่ยกาก้าโรดี้น่าเล่นหมดเลยเออเปิดเปิดเปิดเพชรดีกว่าไหมเออสามพันเพชรแล้วกันเผื่อได้ของดีไหนๆก็ได้มาทำคลิปแล้วมันไม่มีอะไรน่าดู <laughs> เดี๋ยวไม่มีอะไรน่าดูนะครับเป็นบัลลงดองซีวะ ซีนิคอนเมเบิลน่าจะมีแค่นี้ไหมโอเคสามพันเพชรก็ได้ครับไปขอสักร้อยห้าไป อันนี้เปิดไปก่อน อ่าครับ กดไปที่ตรา อี เอ ฮะ รอหนึ่งแสง กดเลยครับ มา จะเป็นตัวอะไรครับลุดกุลิตไป ซี เอ็ม ไปลูก โอ้โหไนจีเรีย โอโคชาฮะ โอซิมเฮม โอซิมเฮมไหมวิกเตอร์ โอซิมเฮมร้อยหนึ่งนะครับ แหม ยังไงดีอะ สี่ร้อยล้าน <laughs> ถามว่าน่าเล่นไหมอ๋อ วิกเตอร์โอซิมเฮม อืม ก็พอไหวนะ ผมอาจจะทำคลิปรีวิวก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอสักหน่อยแล้วกัน วิกเตอร์โอซิมเฮมฮะ อืมน่าสนใจน่าสนใจนะครับ หน้าคู่นะ หน้าคู่น่าจะเดือดอยู่ แต่ถ้าหน้าเดียวก็น่าจะ เล่นยากนิดนึง เพราะว่า สาม ดาวนะครับ สกิลเอาตัวรอดค่อนข้างที่จะยากนะสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮมนะฮะ ไปกาลาตาสลายเรียบร้อยนะครับ ทำไมไม่มาแมนยูอะ <laughs> โอเค โอซิมเฮมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็มา อัปเดตตัวอัปเดตกิจกรรมนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับเอาไว้เจอกันใหม่พฤหัสหน้านะสำหรับรายการนี้นะรายการอัปเดตกิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับ สำหรับวันนี้ปักคงก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ